เข้าสู่ช่องโมจิโมจิ CH ค่ะ
เขามองผมแบบนี้อะครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อย่ายั่วพี่ดิ
ไม่อยากให้เธอ
ไม่แจ้งเตือนเลยค่ะน้องบอยเพจไม่ค่อยแจ้งเตือนแล้วครับผมมัน ปักลิงก์บ่อยนะครับ เพจตัวเองไลฟ์เมื่อวานนี่คนดู 10,000 คน มันเป็นเพจ นี่ยังวะ เพจบริสุทธิ์
มันกำลังเคลื่อนมาเนี่ยตัวเอง
ไหน
นี่
ท้องฟ้าเหรอ อยู่แถวงานนี่แหละครับผม หนองคายบ่ตกครับ ฝนตกมาดินและหญ้าก็ชุ่มฉ่ำ แชร์แล้วครับขอบพระคุณครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์คนละ1แชร์1ไลค์นะฮะผม แจ้งเตือนปกติครับผมแถวปิ่นเกล้าไม่ตกเลยค่ะร้อนมากครับผมเมื่อแรงเจอกันอยู่นวนครนะฮะนี่การแสดงเราจะเริ่มประมาณ1 ทุ่มโดยประมาณนะครับก็ พี่น้องก็ฟ้าวมานะฮะ ฝนตกหนานี่มันตกบ่โดนหรอกครับ แต่มันก็เซา เอ้ามันมีปาร์ตี้ดาว แจ้งอยู่แต่ว่าบ่เข้ามาเบิ่งเองแม่นบ่ ของตัวเองแจ้งเตือนไหม
ไม่แจ้ง
เหรอ วันนี้แอนอรดี
แต่แชร์ให้แล้ว
มี2งานครับผมงานแรกก็คืออยู่ที่ใจเกินร้อยเนี่ยฮะขึ้นเวทีประมาณ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่พระราม3นะครับตำนานคนอีสานพระราม3นะฮะขึ้นเวทีประมาณ 5 ทุ่มเศษๆนะครับผมประมาณนี้พี่น้องไป standby ไว้ ศิลปินวิ่งแฟนคลับก็ต้องวิ่งนะครับ <laughs> ศิลปินวิ่งงานแฟนคลับก็ต้องวิ่ง2งานเหมือนกันครับผมเจอกันที่ นวนครนะฮะ นวนครหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับ
หนาว